สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกันครับ กับพเนจรข่าว ก็อยู่ในสปป.ลาวครับผม เวียงจันทน์ครับท่านผู้ชม ก็เป็น ตัวนี้เป็นหอแก้วครับผมหอแก้ว หรือ ถ้าเป็นที่ประดิษฐานของวัด ก็เป็นวัดพระแก้วครับ อ่าเป็นวัดพระแก้วก็คือพระแก้วมรกตเนี่ยก็จะประดิษฐานอยู่ที่นี่แต่จริงๆพระแก้วมรกต อยู่ในประเทศไทยครับท่านผู้ชม ก็มาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านเดินท่องเที่ยว ท่องเที่ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดินไปทางนู้นดีกว่า จะเดินไปท่องเที่ยวตาม ที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะฮะ ชาวต่างชาติ ชาวเกาหลีญี่ปุ่นจีนฝรั่งนะครับ ในประเทศสปป.ลาวครับผม ในสปป.ลาว บ้านพี่เมืองน้องของคนไทยครับสปป.ลาวครับ
呃，红色的芭蕉。
อันนั้นก็เซลล์ขาย ขายอะไร ไหหินเหรอ ไหหิน
ไหหินมาเนี่ยจากทุ่งไหหินเนี่ยไว้ตรงเนี้ย
โอ้นี่ไหหินนะ อ่านี่ อ่านี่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 เอ่อทุ่งไหหินเขาเอาไหหินมาตัวหนึ่ง ทุ่งไหหิน ทุ่งไหหิน
อยู่ข้างในเนี่ย
เขาเรียกว่าเอ่อตอนนั้นมันมัน
哦，丢丢丢丢丢那个 อยู่ทุ่งไหหินยกมา
เอ่อทุ่งไหหิน เขาเรียกยุคนั้นมันเป็นทุ่งเอ่อทุ่งทุ่งสงครามทุ่งรบไหหินตอนนั้นครับเป็นตำนานเลย เป็นตำนานของการสู้รบในอดีตของประเทศลาวเขาเรียก สงครามทุ่งไหหินยุคนั้นครับเขาก็ยกไหหินมาตัวหนึ่งมาวางเพื่อให้คนได้ดูกันไม่ต้องเดินทางไปไกลอยู่ในสปป.ลาวนะฮะ ก็พวกนักท่องเที่ยวนะครับ เขาพูดภาษาอะไรเราไม่รู้ น่าจะเป็นคนฮ่องกงหรือ จีนก็ว่ากันไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ หอแก้ว ถ้าพระแก้วมรกตได้อยู่ก็อยู่ที่หอแก้วนะครับแต่พระแก้วมรกตประดิษฐานเป็นของคนไทยนะครับ มาที่ต้น ท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชม ดูสวยงามครับ เหมือนวัดพระแก้วเลยนะ ผมว่านะ
ก็เนี่ยหอแก้ว
โอ้ เหมือนวัดพระแก้วในประเทศไทยอ่ะ ทำประติมากรรมเหมือนกันเลยครับ ประติมากรรมไทยกับลาวเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าก็ต่างกันไม่มากหรอกครับ แต่ลายน้ำของประติมากรรมในลาวเนี่ยมันจะใบเล็กกว่าไทยไทยจะเป็นใบใหญ่ แล้วก็ความวิจิตรของไทยจะมีมากกว่า แต่ลาวเขาก็จะทำพญานาคของเขาสไตล์เขาเนี่ย แต่ของไทยนี่พญานาคสีเยอะ ลาวนี่ก็ทำสีทองอย่างเดียวเลยแต่ของไทยนี่มีหลายสีอ่า มีทั้งครุฑทั้งอะไรของลาว ของไทยฮะมีทั้งครุฑทั้งอะไรต่างๆแต่ในลาวผมยังไม่เห็นครุฑเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาจะถอดรองเท้าขึ้นกันไป นะครับแต่ละซุ้มประตู เราไปขึ้นทางนู้นไปที่ต้น เลยเข้าไปนู่น พี่ต้นไปขึ้นซุ้มนู้น เราไปขึ้นซุ้มนู้น ไปขึ้นซุ้มนู้น นี่ครับท่านผู้ชม ขึ้นซุ้มนี้ ชมครับ ไปขึ้นซุ้มประตูนี้ หอแก้วครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เราจะเข้าไปข้างในครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปข้างในครับ หอแก้ว ชม
反正这是沾了湖光的，人家这个湖。
นี่มีแมวครับแมวแมว โอ้อ๋อเขาห้ามเขาห้ามครับอ่ะเขาห้ามเข้าไปข้างในครับผมต้องปิดแล้วครับท่านผู้ชม นี่คือหอแก้วครับ ห้ามห้ามห้ามเอาเข้าไปนะพี่โทรศัพท์นะ นี่คือหอแก้วแต่โทรศัพท์เขาห้ามนะ ห้ามห้ามเข้าไป ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ